ผลของการมีมิตรด,ดีในยะที่สามข้าแต่พระองค์ผู้เจริญรรมนี้เป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์กล่าวคือความเป็นผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีพวกพ้องดีอาน,นุนอย่ากล่าวอย่างนั้นอานทนอย่ากล่าวอย่างนั้นอาน,นุนทมนี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทีเดียวกล่าวคือ ความเป็นผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีพวกพ้องดีอานนท์อันภิกขุผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีพวกพ้องดีพึงหวังข้อนี้ได้ว่าจากเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดจากกระทําให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอานนท์ก็พิกขุผู้มีมิตรดี มีสหายดีมีพวกพ้องดีย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่าอานนท์พิกุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอน,นาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรดน้อมไปเพื่อโวตสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวตสักกะย่อมเจริญสัมมาวาจาอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวตสักกะย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักกะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวตสักะย่อมเจริญสัมมาวายามะอันาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักะย่อมเจริญสัมมาสติอันาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักะย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโสศกะอานนพิกุผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีพวกพ้องดีย่อมเจริญอริยมัรคอันประกอบด้วยองค์แปดย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมัรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างนี้แลอานนท์ข้อที่ว่าความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีพวกพ้องดีเป็นพรมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียวนั้นอันไกใครลถึงทราบโดยปริยายแม้นี้อานนท์เพราะอาศัยเลาแลเป็นกัลยาณมิตรสัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความเกิด สัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความแก่สัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความตายสัตว์ที่มีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะเป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากโสกะปริเทวะทุกขโทมนตสอุปายาสะอนุนโดยปริยายนี้แล อันใครๆพึงทราบว่าความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีพวกพ้องดีนี้เป็นปรมจรจันทั้งสิ้นทีเดียวดังนี้